ขอสวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมธุรสโหราพยากรณ์ ดิฉันจะพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้โหราศาสตร์ไทย ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมเพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการพยากรณ์แบบส่วนตัว ซึ่งจะมีความละเอียดเฉพาะบุคคล สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะที่ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ พยากรณ์สดโทรไลน์ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ถามได้ไม่จำกัดคำถาม ค่าบูชาครูท่านละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รับพยากรณ์ทุกวันทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม การเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า สถิตเข้าสู่ลัคนาราศีภายใต้เรือนภพต่างๆ มีความหมายดังนี้ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสุภะ ดาวพระอาทิตย์ได้ยกเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้ขอให้ท่านระมัดระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่บางท่าน และขอให้ระมัดระวังการถูกติฉินนินทา อันเป็นเหตุให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ และขอให้ดูแลสุขภาพ เนื่องจากจะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ค่ะ จากนั้นดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือส่งเสริมแบบอยู่เบื้องหลังค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพวินาศและปุตตะ ได้ยกเข้าสู่ราศีพิจิกภายใต้เรือนภพวินาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ในระหว่างนี้ท่านจะมีเซนส์ มีสัมผัสที่หก มีโอกาสมองเห็นสิ่งลี้ลับ หรือรับรู้สิ่งต่างๆที่เข้าสู่กระแสจิตได้ และท่านจะมีอำนาจมากขึ้น จะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งขันค่ะ และสำหรับท่านที่มีลูกหลานบริวาร ในระยะนี้ลูกหลานบริวารบางคนอาจนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาสู่ท่านได้ค่ะ ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำการงานและความรักของชาวลัคนาราศีธนู ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิและกัมมะ ได้ยกเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุข ในเรื่องของการงาน การงานดีค่ะ ท่านจะมีความเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ท่านจะสามารถใช้ความรู้ประสบการณ์ความสามารถที่มีอยู่ในการทำงานได้อย่างเต็มที่ จะมีงานให้ทำอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่างงาน งานจะเยอะ หน้าที่การงานมีความราบรื่น ท่านที่กำลังมองหางานทำจะมีโอกาสได้รับงานทำค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก สำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ท่านกับคู่ครองจะได้ช่วยเหลือดูแลกันมากขึ้น คู่ของท่านจะนำโชคลาภผลประโยชน์มาให้ คู่ของท่านจะเข้ามาคอยช่วยเหลือส่งเสริมท่านในเรื่องของธุรกิจการงาน ความสัมพันธ์ดีค่ะ ส่วนคนโสดจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม ท่านจะมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี หรือมีโอกาสพบเจอกันในแวดวงสังคมการทำงาน หรือเกี่ยวข้องกับอาชีพกับงานที่ท่านทำค่ะ พฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูและเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุ ดาวพฤหัสบดีได้ยกเข้าสู่ราศีกรกฎภายใต้เรือนภพมรณะตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ส่งผลให้ในระหว่างนี้ท่านจะมีโอกาสเดินทางมากขึ้น หรือได้ใช้ช่องทางการติดต่อสื่อสารต่างๆ เข้ามาช่วยในการทำงานมากยิ่งขึ้น ในบางท่านจะมีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์ประกันภัยบางอย่าง ในบางท่านมีโอกาสได้รับมรดกเป็นทรัพย์สินบางอย่าง ในบางท่านจะมีโอกาสโยกย้ายถิ่นฐานไปทำงานยังต่างถิ่น และขอระมัดระวังความสัมพันธ์กับญาติพี่น้อง มีโอกาสห่างเหินกันได้ค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำโชคลาภของชาวลัคนาราศีธนู ดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำเรือนภพลาภะและอริ ได้ยกเข้าสู่ราศีกันภายใต้เรือนภพกัมมะตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นนิจ ในระหว่างนี้หน้าที่การงานอาจมีอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆที่ท่านต้องแก้ไขมากยิ่งขึ้น และขอให้ท่านระมัดระวังศัตรูคู่แข่งในสายงาน และขอให้ดูแลสุขภาพ เนื่องจากจะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยได้ ขอให้หาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะ จากนั้นดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลภายใต้เรือนภพลาภะตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวโชคลาภมีมาตรฐานเข้มแข็งมั่นคง ส่งผลให้ท่านจะมีโอกาสได้รับโชคลาภหรือผลประโยชน์ก้อนใหญ่ ท่านจะได้รับเงินหรือผลประโยชน์จากช่องทางต่างๆเพิ่มมากขึ้น จะมีกำไรจากการค้า การลงทุน และมีโอกาสได้รับงานชิ้นใหม่ที่มีความมั่นคงยิ่งขึ้น สังคมเพื่อนฝูงจะให้การช่วยเหลือสนับสนุน และในระหว่างนี้ท่านจะมีเครดิตดี ท่านที่ทำธุรกรรมกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ จะมีโอกาสได้รับการอนุมัติค่ะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำการเงินของชาวลัคนาราศีธนู ดาวพระเสาร์ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพสหัชชะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่งผลให้ในระยะนี้ ท่านจะสามารถใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในการทำงานเพื่อหาเงินหาผลประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ และมีโอกาสได้ทำเอกสารสัญญาธุรกรรมทางด้านการเงิน และจะมีโอกาสได้รับเงินจากการเดินทาง การติดต่อสื่อสารต่างๆมากยิ่งขึ้น ยิ่งส่งผลดีกับท่านที่ทำงานแบบเป็นตัวแทนขาย นายหน้า งานคมนาคมขนส่ง งานโฆษณาประชาสัมพันธ์ การค้าขายออนไลน์ งานที่ต้องใช้คำพูดการติดต่อเจรจาต่างๆค่ะ ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะ ได้ยกเข้าสู่ราศีกุมภายใต้เรือนภพสหัชชะตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถิตถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ท่านจะมีความคิดและความจำที่ดีขึ้น ซึ่งท่านจะสามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้ และจะได้รับผลประโยชน์จากการเข้าสังคม จากการเดินทางหรือจากการติดต่อเจรจาต่างๆ หรือจากการทำเอกสารสัญญาต่างๆ สังคมเพื่อนฝูงจะพึ่งพาอาศัยได้ค่ะ ดิฉันขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ